สวัสดีท่านผู้ชมมาทุกคนเด้อ น้องนาก็สิมาเฮ็ด ไวน์บักเหมาเนาะ เนี่ยบักเหมาคล้ายๆคือหมากกาแฟเนาะท่านผู้ชมเนาะเคยเห็นอยู่บ่ บักเหมาเด้ เด้ <laughs> สูตรคุณแม่เด้อ คุณแม่เด้เป็นสิเฮ็ดเดี๋ยวสิบอกสูตรเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดตามได้เนาะเด้แบบนี้หมากสุก หมากสุกจะหวานหมากดิบจะบ่หวานเลย เด้ เด้หลายอยู่ เออ
นี่เนาะอย่าลืมว่า กะตาละ5โลเด้อน้องนาเด้อเนี่ยพอดีเป๊ะเลย
พอดีเหรอวะ
โดย
เนี่ยตัวนี้ตัวหวานเด้อท่านผู้ชมบ่ ตัวหวาน
เป็นแบบดำๆนี่จะเป็นตัวว่านเนาะออกแดงๆส้มๆแล้วก็
โล
ออก ส้ม <laughs>
ไป ไปเบิ่งคุณแม่เนาะเฮ็ดอันนั้นแหม เนาะเฮ็ด ปอกออกก็เด้อปอกก้านออกก็เด้อท่านผู้ชมเด้อ
คุณแม่ฮอดขั้นตอนได้
สบายดี เอาล่ะบ่
โดย
สบายดีมาเบิ่งแม่เฮ็ดมาไหว้บักเมาเด้อมื้อนี้เด้อกินเพื่อสุขภาพเนาะ บ่มีสีแล้วก็ บ่มีเหล้าเนาะ เฮ็ดแบบธรรมชาติ <coughs> ไว้กิน ขายแหน่
เฮ็ดแหน่ขายแหน่เนาะ
<laughs>
ไผได้ผ่าน
บักเมาธรรมชาติเฮา เป็นไวน์เนาะเฮ็ดเป็นไวน์
เฮ็ดเป็นไวน์เด้อเนาะ
ขายอะไร
ราคาขายเด้
ราคาขาย บ่บอกวิธีเฮ็ดก่อน
วิธีเฮ็ดก่อน
จะบอกวิธีเฮ็ดเนาะย้านว่าเพิ่นมีเฮ็ดทางนั้น หมักเมาเฮา10กิโลต่อน้ำตาล4กิโล แล้วก็น้ำดื่มหัวเสือใหญ่เฮานี่4ตุกใหญ่ สิได้อยู่
อืม
ตุกบักใหญ่ๆ หั่นเนาะ ขาย 350,000
จองได้เด้อ
จองได้เนาะ มีจำนวนจำกัดเด้อนี่
นี่ฮอดยามได้จั่งได้กินนี่
อาจจะมีแต่สี่ตุกเนาะ
เออ เฮ็ดปีแล้วนี่เบิดเลย เฮ็ดปีแล้วนี่
ตุกใหญ่แบบนี้เลย
ถ้ามีลูกค้าสั่งหลายก็สิได้เฮ็ดหลาย ถ้ามีผู้สนใจหลายก็สิเฮ็ดหลายเนาะ
แม่น
หากินยากนี่ บักเมาธรรมชาติเฮา ดองโลด บ่ต้องปั่น คันปั่นแล้วมันสิฝาด คือไวน์ทั่วไปเขาเฮ็ดมันฝาดเนาะ ถ้าเวลาเขาปั่นในมันออกมา มันฝาด นี่ของเฮานี่แซ่บ
นี่เนาะ
เอาออกจากขวดเพิ่นแล้วก็ล้างให้สะอาดเนาะ ตัวใดเน่าก็เลือกทิ้ง
อาจจะเก็บแต่ตัวดีๆ ใส่เด้อ
เป็นหยัง
อันนี้ละ 5 โล ตัวหวาน 5 โล ตัวส้ม 5 โล ตัวนี้ตัวแบบส้มเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ส้มเนาะ
กินกับแจ่วก็ได้เนาะ กินกับแจ่ว
ออกไปรับเขาเนี่ย ก็ต้องไปรับเขา
จะต้องมีแจ่วกินเนาะ
ซุกเบิดมันก็แบบเดียวกันเลย ตัวซุกตัวบ่ซุก
หวายธรรมชาติ ปลอดสารพิษเด้อ
ปลอดสารพิษเนาะ บ่ได้ใส่สี บ่ได้ใส่กลิ่นอิหยัง บ่ได้ใส่สารกันบูด
2 อาทิตย์ก็ได้กินเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาชิม
แม่ซื้อซอยลูกหนึ่งเด้อ
โดย น้องเมย์จองอัน
แซ่บ อันนี้เวลากินอันนี้กินเบิดแล้ว กินหมดบ่ได้เติมน้ำก็ได้ เติมน้ำ เติมน้ำตาลน้ำ
เติมน้ำใส่เนาะ แม่ติ๋มบอกว่ากินแบบประหยัดเด้อ กินแบบ <laughs> มันละเติมน้ำใส่
<laughs> แต่ว่ากินหัวน้ำทำอิฐนี่แซ่บเนาะ
เติมน้ำใส่
เออ เอาน้ำที่หนึ่งมันทันได้เบิดได๋ ใส่สองเทื่อ ใส่สองเทื่อ
โอ้ กินได้สองเทื่อ
เออ กินได้สองเทื่อ เวลาอยากบีบออกจากกระตุกนี่แม่นบีบเข้าตู้เย็นไว้ อย่ามันบูดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารกันบูด เอาไว้ข้างนอกบ่ได้ มันสิบูด บีบออกจากตุกใหญ่ปั๊บแล้วก็
2 อาทิตย์บ่
เข้าตู้เย็นไว้โลด
2 อาทิตย์บีบออกไว้บ่
คันเฮาบ่มี บ่ได้กินหลายก็บ่บีบ บีบหยัง คือว่าเฮาสิกินหมอสิเบิดจั่งบีบเข้าตู้แล้วก็เติมใหม่ไว้ เติมเลย บีบน้ำกินเลยก็ได้ เอาหัวเสือมันได้กินแซ่บ
โอ้ น้องเมย์เอาเมือเด้อ เมย์เอาเมือเด้อ
เห็นแล้วมื้อนี้เลยบ่
เออ แล้วมื้อนี้แหละ อันนี้เอาน้ำตาลมาเท
นี่ท่านผู้ชม นี่
แล้วบ่แล้วเอาน้ำตาลมาเทใส่ 4 กิโล แล้วก็เอาน้ำลง ปากซองเนาะ จังมีเนาะ หมากเมานี่ หมากเมาใหญ่ เขตปากซองจังมีเนาะ
หมากเมาใหญ่ โลหนึ่ง บ่เอิ้น มันมีแบบน้อยอีกบ่
ตกอยู่ประมาณ 40 บาทนี่แหละโลหนึ่ง
บ่แพงเนาะ เพียงแต่ว่าหาซื้อยากซื่อๆเด้อ
หาซื้อยากมันบ่ค่อยมีเด้ ฤดูนี้จังมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีบริษัทเพิ่นมาตั้งเนาะอยู่ปากซองรับซื้อบักเหมานี่ไปเฮ็ดไวน์โดยเฉพาะบริษัทคนไทย
โอ้ ปลูกอย่างใหญ่เนาะ
แต่ก่อนเลยบ่ฮู้จักใช้เนาะท่านผู้ชมมีแต่ถิ่มเดี๋ยวนี้บริษัทเพิ่นมารับซื้อจังว่าบ่ค่อยมีอันนี้นี่คือสิแม่นอันนั้นอยู่สวนเขาเจ้าเองเอามาขายนี่อยู่ปากซอง
อยากเห็นต้นเด้เนาะ
แต่ก่อนนี่ถิ่มเด้แต่ก่อนสิได้ซื้อได้ขายบ่ตัวนี้แหละเพิ่นไปเฮ็ดไวน์ค่ะ
ไวน์ธรรมชาติ
เฮ็ดไวน์ใส่ลังมาให้เฮากินค่ะ
กินแบบว่าดีต่อสุขภาพอีกเนาะ
ถุงหนึ่งละ1,000 บาท 2-3,000 บาท
บ่ได้ใส่แอลกอฮอล์เด้อ
เป็นใครอยากใส่แอลกอฮอล์ก็จังใส่น้ำหลังเติมเหล้าลงไปได้
ใส่ได้บ่ แห้งปุกเนาะ
แม่นผู้ใดเป็นโรคอันนั้นแต่บ่อยากกินน้ำตาลก็ใส่น้ำผึ้งเอา
ไปเป็นเบาหวานบ่
เออ
ใบคือใบนะคือใบหยังใบนะ
ต้องล้างหลายๆน้ำมันจังสะอาดนี่ล้างสามน้ำสี่น้ำพอมันค่อยสะอาด
โอ้ปิดออกจากใบปิดออกจากก้านแล้วก็เอามาล้างสี่หาน้ำให้มันสะอาดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ข้างในสีดำๆจังซั่นเบิดแห้งงามบ่มีกินย่างหอดสีดำๆสีดำ
จองเลยเด้อ จองเลยเด้อ จำนวนจำกัดเด้อ
มีคนจองเดี๋ยวสองเด้อท่านผู้ชมเลยยังเหลือแต่สามเด้อยังเหลือแต่สองเฮ็ดแต่สี่เนาะเหมาหายากปีนี้เฮ็ดได้แต่สี่อ่ะ
มันบ่มีหน่วยดำหลายนี่เฮ็ดซ้ำหน่วยดำนี่ก็ยังอยู่สองถุงสองถุงหน่วยแดงไปหาซื้อหน่วยดำมาใส่อีกก่อนหน่วยแดง
สี่ปุกเด้อ หาเบิ่งตอนต่อไป
คนกินโลเลบ่ได้
โอเค
เฮาเฮ็ดเฮากินเอาใส่น้ำก้อนน้ำโลดแบบวายโลด
โอ้กินใส่น้ำก่อนก็ได้
ได้
กินใส่น้ำก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
หอมอยู่หลายหลายใส่
ตาลสี่ถุงเด้อ
กล่องหนึ่งต่อสี่ถุงบ่
ตาล แม่น
เรือเนี่ยทุบของลงหม้อนี่เด้อ
โอเค
น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลทรายเองเนาะ
ขั้นตอนต่อไปแม่นหยัง
ขั้นต่อไปเติมน้ำ
ใส่น้ำบ่ใส่น้ำจักตุกคุณแม่
ใส่ไปโหลดใส่ชามเลย
น้ำสะอาดเด้อ
ใส่ชามมาก่อนบ่อยมันหล่นหลาย เอาน้ำไปเบิ่งนี้ น้ำเลี้ยงข้ามเลย
น้ำเอียนข้าวคุณแม่วะ ใส่น้ำสะอาดเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
น้ำเลี้ยงข้ามน้ำดื่มละ
เพื่อสุขภาพน้ำดื่มได้ น้ำเย็นค่ะ
หัวเสือ
ใน เทลงไปเด้อ
บ่ให้มันเต็มออกมาหลายมันเต็มออกมาหลายมันสิกู นี่แก๊สโตมัน
ไหนเนาะ บ่ให้เต็มบ่
ใส่เพียงข้อใส่เพียงข้อมันอยู่
โอ้เด้ยูบลงเนาะแม่ เห็นไหม
มันจังกินน้ำมันจังกินน้ำเอา
สามตุก โอ้ผู้ได้ถ่วมหมากเนาะ บัดน้ำตาลอยู่เทิงเฮ็ดจั่งใดนี่
ลงเองมั้ง
เดี๋ยวก็ลงเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปิดฝาไว้แนวนี้เลยเด้อ เด้ ปิดฝาไว้ เป็นที่เรียบร้อย
ไม่ค่ะ
เสร็จไปแล้วเนาะตุกหนึ่ง
บ่ยากเด้อ ท่านผู้ชมเอาไปเฮ็ดกินได้บ่ยาก เรียบร้อยแล้วจ้ะวะ
ใช่ละ
เด้
พูดเลย
สาม
ไปอีกลูกนึง
แต่อีกตุกหนึ่งคุณแม่ว่าให้ทมนี่เนาะ
เออเห็นก่อน
พอดีเป็นสี่ตุกเนาะ
เด้สี่ตุกล่ะ
พอดีเนาะสี่ตุกนะ
ไอ้ ท่านผู้ชมไปตั้งไว้อยู่บ้านบีบกินได้เลยแบบนี้
บัดนี้ไล่มือ ประมาณ4-5 โมงสิปูสิเต็มมันเด้
โอ้
โอ้
มากเด้ออัดแน่น
4-5 มื้อ
อันแน่ๆน้องนา
มันจะปูมออกท่านผู้ชมจนเต็มนี่ว่าซั่นคุณแม่ว่าเนาะ 350,000 กีบเด้อ อันนั้นน่ะ อันน่ะ ถือจักบาทน้องเมย์
เงินบาทบ่
1,000
1,000 บาทเนาะ 1,000 บาทเด้อ
300,000 ปลาย พันกับจักร้อยบาท 1,200 บาท
เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ2 อาทิตย์ ให้น้องเมย์ชิมให้เบิ่งเด้อ2 อาทิตย์เนาะ
จะส่งของ
ตุกส่ำนี้นี่50,000เด้อใครอยากสั่ง เฮาสิบีบใส่นี่50,000
รสชาตินี่รับประกันว่าแซ่บเด้อเพราะว่ากินแบบว่าเรากินน้ำมากมายไปซื่อๆเนาะแต่เป็นแบบไวน์เลย รสชาตินี่แซ่บ
ไปก่อนมาเห็ดนะ พ่อมาปัดตัวนี้ก่อน เห็ดตัวเฮือนนะ ไปได้ทุ่งมาเห็ดอีกเด็ดเด็ดตัวอย่างมันเดียว
อ่ะ บ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อ2 อาทิตย์เจอกันใหม่
โดยบ๊ายบาย